สำหรับหัวข้อเทศวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องบุญ กุศล และบารมี พอดีมีคนถามเมื่อวานว่า บุญกับกุศลต่างกันยังไง แล้วบารมีแปลว่าอะไร ซึ่งคำเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพูดกันตลอดเวลา เรามาวัดทีก็บอกว่า อ๋อ มาทำอะไร อ๋อ มาทำบุญกุศล มาสร้างบุญกุศล บอกว่าทำเพื่ออะไร อ๋อ ฉัน ฉันสร้างบารมี ฉันสร้างบารมี แต่เราเข้าใจความหมายของคำเหล่านี้ไหม บุญคืออะไร ถ้าพูดง่ายๆคือบุญก็คือความสุขในใจ ความรู้สึกดี ไอ้ความรู้สึกเบิกบาน ความรู้สึกดีที่ทำให้เรายิ้มได้ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน แค่นั้นแหละก็เรียกว่าบุญแล้ว บุญมันไม่ใช่เงินนะ บุญมันไม่ใช่สิ่งของ บุญไม่ใช่วัตถุ และบุญไม่ใช่คน บุญคือความรู้สึกล้วนๆ ความรู้สึกดี ฝั่งตรงข้ามของบุญก็เรียกว่าบาป บาปก็คือความรู้สึกไม่ดี คือชัดเจนมาก อันไหนที่เรารู้สึกดี เขาก็เรียกว่าเป็นบุญ อันไหนที่รู้สึกไม่ดี ไม่พอใจ อิจฉา โกรธ ริษยา อะไรก็ว่าไป อันนี้เรียกว่าเป็นบาป แต่ถ้าเรารู้สึกเฉยๆ เขาก็ไม่ต้องเรียกอะไร ก็คือไม่ใช่บุญ ไม่ใช่บาป คือเฉยๆ แต่คราวนี้คนชอบบอกว่าเรามาวัดเพื่อมาสร้างบุญกุศล บุญกุศล เราชอบเอาสองคำนี้มาไว้ด้วยกัน แต่จริงๆแล้วสองคำนี้อ่ะเขาแยกกัน กุศลน่ะคือความฉลาดของใจ ความฉลาดของใจ เราลองคิดดูซิระหว่างความรู้สึกดีกับความฉลาดอันไหนสำคัญกว่ากัน คนส่วนใหญ่ถ้าแว็บแรกก็จะตอบว่าความรู้สึกดีฉลาดกว่า เออสำคัญกว่า เพราะใครๆก็อยากจะรู้สึกดี ใครๆก็อยากจะรู้สึกดี แต่จุดสำคัญไม่ใช่ว่ารู้สึกดีหรือเปล่า ความสำคัญคือเรารู้จักวิธีทำให้เรารู้ รู้สึกดีไหม ถ้าเรารู้ รู้จักวิธีคราวหน้าคราวหลังเราก็ทำได้อีก อย่างตัวอย่างให้ฟัง ตอนที่แนนเริ่มทำเค้กกล้วยหอมใหม่ๆ ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครอยากกิน เพราะว่า เอ๊ะ เขาเพิ่งฝึก เขาเพิ่งทำ มันอาจจะยังไม่ค่อยอร่อย ก็คือเขาทำแล้วเขาสบายใจ แต่คนอื่นสบายใจด้วยไหม สบายท้องไหม ก็อาจจะไม่ค่อย แต่หลังจากเขาเริ่มพัฒนา พัฒนา พัฒนา แล้วเริ่มทำเป็น เริ่มทำเก่ง เขาก็สบายใจเหมือนเดิมในการทำ แต่คราวนี้คนอื่นเขาก็สบายใจด้วย เมื่อแนนเขารู้ว่าการที่เขาทำแล้วมันอร่อย แล้วคนอื่นชอบใจ และสร้างชื่อเสียงให้เขา เขาก็พัฒนาจะเป็นธุรกิจก็ได้ เป็นชื่อเสียงของเขาก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นของขวัญให้คนกินก็ได้ ถึงวันนี้เขามาใหม่ก็ยังมีคนทัก โอ้ อาจจะจำชื่อไม่ได้ แต่หนู หนู หนูเค้กกล้วยหอม หนูเค้กกล้วยหอมอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นสิ่งที่เขามี ส่วนไหนล่ะที่เรียกว่าบุญ ก็ส่วนที่เขารู้สึกดี ส่วนที่เขารู้สึกภูมิใจ สิ่งที่เขารู้สึกสบายใจ ตรงนั้นเรียกว่าบุญ แต่กุศลอยู่ตรงไหน กุศลอยู่ตรงฝีมือที่เขาฝึก อยู่ที่ความรู้ที่เขาพัฒนาขึ้นมา ซึ่งเมื่อมีความรู้อันนี้แล้ว เขาจะไปทำอีกทีเมื่อไหร่ก็ได้ ไปอยู่ที่ไหน ประเทศไหน เขาก็ทำสิ่งนี้ได้ เพราะว่าเขามีฝีมือตรงนี้แล้ว พวกเราก็เช่นเดียวกัน เรามาทำบุญเรามาทำทานก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่าพระพูดจากับเราไม่ดีปุ๊บเราเสียใจก็กลายเป็นว่าวันนี้มาทำบุญกลายเป็นบาป หรือว่าเราไม่พอใจกับอย่างใดอย่างหนึ่งปุ๊บก็กลายเป็นบาปเลยคือไม่มีบุญ ทำไมถึงบุญหายไปได้ง่ายจังเลย พูดได้ง่ายก็เพราะว่าเราหาบุญโดยที่ไม่ใช้กุศล เราไม่ฉลาดพอที่ว่าใครพูดอะไรเราก็ยังได้มาทำบุญเราก็ยังได้มาถึงจุดนี้ เมื่อวานมีคนเล่าให้หลวงพี่ฟังว่าเขาจัดงานแต่งงานเขาก็มีความสุขมากว่าได้แต่งงานแล้วจัดงานแต่งงานนี่เขาเรียกว่าเขามีบุญเขารู้สึกบุญในใจ แต่มีคนมาทักเขาว่างานเธอ ไม่ได้เรื่อง จบแล้วมันคนที่มาร่วมงานก็ไม่รู้จะไปทางไหนทำอะไรต่อคืองงกันไปหมดคือจัดงานไม่ได้เรื่อง ผู้หญิงคนนี้ก็จิตตกมากเลยเสียใจเกี่ยวกับเรื่องงานของแก คราวนี้เหตุการณ์เดียวกันก็เกิดขึ้นกับพวกเราเราจัดงานสะพานบุญซึ่งเราก็รู้สึกว่าไปได้ดีมากได้มาตั้งสามสิบสองล้านภายในเพียงแค่ เจ็ดแปด เดือนก็ถือว่ามหัศจรรย์มากแล้วงานก็โอ้โหเต็มที่คน San Fran ก็ไปช่วยกันเต็มที่ แต่ก็ยังมีคนบางคนทักว่า ขั้นตอนของพิธีไม่ถูก เราอาจจะเอาอันนี้มาก่อนอันนั้นอันนั้นมาก่อนอันนี้อาจจะตอนซึ่งเราก็ผิดจริงๆตอนเราสวดมนต์สวดทำสังฆทานเราลืมนะโมตัสสะก็จริง เราเรียกชื่อพระผู้ใหญ่ก็เรียกชื่อท่านผิดอีกด้วยก็จริง แต่สำหรับพวกเรามีใครว่าว่างานเราไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ perfect มีใครเสียใจไหมล่ะ พวกเราอ่ะมีกุศลในใจเรารู้ว่าที่เราทำงานอันนี้อ่ะเพื่อหาเงินมาผ่อนวัด ไม่ได้เพื่อที่เราจะได้ชื่อเสียงไม่ได้เพื่อที่จะไปจัดงานสวยๆยิ่งใหญ่ให้คนเห็นคนเชียร์เราเราต้องการอย่างเดียวคือเงินที่จะมาผ่อนวัดที่นี่ซึ่งเราทำได้แล้ว ซึ่งเราก็จัดงานแล้วแล้วก็จบแล้วใครจะว่าอะไรไม่เป็นไรเราสำเร็จ บรรลุผลของเราแล้วเรามีความสบายใจซึ่งอันนี้เขาเรียกว่ากุศล เราฉลาดพอที่จะรู้ว่าทำเพื่ออะไร ทำเพื่อหวังอะไรแล้วเมื่อได้แค่นั้นเราพอ เรารู้จักพอในใจ ส่วนเมื่อมีใครมาว่ามาติมาชมมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่กับคนคนอื่นถ้ามีใครมาติมาว่ามาชม เราก็จะใจหวั่นไหวตามเขาไปได้เพราะว่ากุศลเรายังไม่แข็งแรง ถึงว่ามาวัดแต่ละครั้งเราควรจะถามตัวเองตลอดว่าวันนี้ฉันได้เรียนอะไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องเรียนจากพระกับชีอย่างเดียวนะว่าอ๋อพระสอนอย่างนี้ฉันได้เรียนแล้วหรือแม่ชีสอนเราดูกันเองก็ได้ทั้งสิ่งที่ดีที่คนอื่นทำก็เอาตัวอย่างเขาสิ่งไม่ดีก็ให้เรียนว่าโอ้สิ่งนี้ไม่น่ารักนะทีหลังอย่าทำแค่นั้นเองก็เป็นกุศล ซึ่งมาวัดมันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสร้างกุศลได้เพราะว่าเราจะอยู่กับคนที่เขาก็ฝักใฝ่เหมือนกันคิดดีเหมือนกันอยากทำดีเหมือนกันก็จะมีตัวอย่างดีๆเยอะที่เราจะมาทำกันได้เหมือนกับว่าอาหารที่มาถวายให้พระฉัน ทุกคนก็ตั้งใจเอาแต่ของดีๆมา ถ้าอย่างนั้นเราอยากจะเรียนสูตรอร่อยๆไหม ก็มาที่วัดสิ เพราะทุกคนก็จะเอาแต่ดีที่สุดที่ตัวเองมีมาให้ อยากเรียนสูตรอะไรก็ลองชิมของเขาดูถามเขาได้ มันก็เป็นวิธีหนึ่งอย่าง ก็เพราะว่ามันเป็นที่ประชุมแห่งความดี ที่ประชุมของดีที่สุดของแต่ละคน คราวนี้อันสุดท้ายคือคำว่าบารมี เราสร้างบารมีนะ เราสร้างบารมี บารมีแปลว่าอะไร บารมีแปลว่าง่ายๆก็คือนิสัย นิสัยเราที่เราสิ่งที่เราสร้าง นิสัยมันมีหลายแง่หลายมุม ไม่ว่าจะเป็นนิสัยสัจจะ นิสัยเมตตา นิสัยกลัวในศีลถือศีล นิสัยเนกขมะ นิสัยปัญญา นิสัยวิริยะ ขันติพวกนี้มันเป็นนิสัยได้หมดเลย เขาเรียกว่าบารมี แต่ประเด็นของมันคืออะไร ถ้าเราไม่ฝึกนิสัย คนเขาชอบแบบ อุ้ยทำตัวแบบนี้แย่จัง ทำไมล่ะ มันนิสัยไม่ดี ก็จริง เขาทำตัวแบบนี้ดีจังเลย น่ารักจังเลย ทำไมล่ะ ก็เขาเป็นคนนิสัยดี นิสัยน่ารัก ของพวกนี้ไม่ใช่บังเอิญนะ เขาเป็นสิ่งที่เขาฝึกมา เหมือนคนที่อยากสวย ทุกวันเราทำยังไง อาบน้ำ ทาครีม ดูกระจก ทาหน้า ทาตา แต่งตัวสวย ทำตัวทุกอย่างที่จะให้สวยให้ได้ อันนี้เขาเรียกว่าเราพัฒนานิสัย คนที่อยากจะฉลาดก็อาจจะไม่เสียเวลากับสวยมากนัก แต่มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือ ถามคำถาม ปรึกษา เล่าเรื่องเล่านู่นเล่านี่ นี่คือเขาเรียกว่าฝักใฝ่ คนที่อยากจะกล้ามแข็งแรงก็ทำยังไง ก็เช้าก็ออกไปวิ่ง ยกกล้าม กินข้าวให้มันถูกต้องตามกับสุขภาพของเรา นี่เขาเรียกว่าเขาสร้างนิสัย ซึ่งสามอย่างนี้อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน เรารู้สึกบุญก็รู้สึกสบายใจ เราก็ควรจะฝึกรู้สึกสบายใจในสิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี เมื่อสบายใจแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ว่าทำไมถึงเราสบายใจ แล้วจะทำยังไงถึงจะให้สบายใจอย่างนี้ได้บ่อยๆ อย่างกับเรามาทำบุญที่วัด เรารู้สึกสบายใจดีใจมาก เอ๊ะ แล้วถ้าฉันมาวัดไม่ได้ อย่างคนบางคนอาจจะไม่ได้มาเป็นปี เขาก็ไม่มีสิทธิ์ทำบุญเลยเหรอ เขาก็มีสิทธิ์สิ ทำไมใช้กุศลใช้สมองคิดดูสิ ที่เรามาวันนี้ก็เพราะเราอยู่กับคนดี เราอยู่กับคนที่เขาจิตใจดี มาทำความดี แล้วเราเสียสละเพื่อคนอื่น ถามว่าจำเป็นต้องทำเพียงแค่วัดที่เดียวหรือ ไปทำที่ไหนก็ได้ เราไปที่ทำงานเราก็ทำตัวแบบนี้ได้ อ่อนน้อม นอบน้อม เคารพ เราก็ทำได้ เสียสละ ทำงานก็ทำได้ ที่บ้านก็ทำได้ กับรูเมทก็ทำได้ ซึ่งคนที่มีความฉลาดกุศลตรงนี้ ก็จะสร้างบารมีได้ที่บ้าน สร้างที่ทำงานได้ คือไปไหนก็มีความสุข ถึงบอกว่านักปฏิบัติธรรม คนที่ฉลาด จะรู้จักเอาบุญจากทุกที่ รู้จักแสวงหากุศลในทุกที่ที่เราไป ณ ระหว่างทางพัฒนาแล้วสร้างบารมีไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์ที่สุด เมื่อเราทำแบบนี้ได้ เราถึงจะเรียกตัวเองได้ว่าเป็นชาวพุทธเต็มตัวเต็มเสียง อันนี้คือหน้าที่ของเราในหน้าที่ของชาวพุทธ และพี่ขอให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าบุญกุศลและบารมีคืออะไร เรามาวันนี้เราจะได้สร้างพร้อมกันทั้งสามอย่างในทุกๆแห่งที่เราไป